สวัสดีค่ะ วันนี้นะมาเล่นเกม อะไรเนี่ย เล่นเกมหาเจ้าแมวให้เจอเจ็ดตัวกันนะคะ ไม่รู้ว่าเกมอะไรนะคะ แต่ว่า ก็อยากลองลงมาเล่นดูนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เราไปกันดีกว่า เพื่อไม่เป็นการพูดมากนะคะ เอาสเก็ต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 เด็ตายแล้ว ไม่นะตายเลยเห็นไหมบวกริ้ว ทำไงต่อดีเนี่ย ฮะ ทำไงอะทำยังไงอะมันเมื่อกี้เห็นผ่านไปแวบๆแล้วค่ะ เราน่าจะต้องรีบไป ดีกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่เห็นเลยค่ะเราหยิบกุญแจแล้วรีบมาดีกว่า เราว่าน่าจะแป๊บเดียว save ก่อนเดี๋ยว save ไม่ อันนั้นนะคะ เดี๋ยวเกือบรีบกระโดดขึ้นไปดีกว่า อันนี้น่าจะต้องไปตามทางเดี๋ยวมันมีอะไร ตรงหน้า อุ้ย รถผ่านค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงรถผ่านกันหรือเปล่า อาจจะไม่ค่อย ถ้าตายบ่อยก็ขอ เอ่อ ขออภัยด้วยนะคะ ก็ยังไม่ได้ลงคลิปเยอะนะ ก็ไปต่อเลย เย้ได้แมวหนึ่งอันแล้ว ไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปกันเลยค่ะ อู้ได้แล้ว เจ้าเมียวเหมียวเจ้าไปหาแม่เจ้าเลยนะ ไปเลย เอาลูกเจ้าไป เอาลูกไปยัง ไม่ข้าไม่เห็นลูกเจ้าตั้งแถวนี้เลยอะ โอเคนะคะ น่าจะเป็นบั๊กเนาะ เราไปกันดีกว่า อุ้ยทุกคน น่าจะไปไม่ได้แล้วเด้อ รีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะจะมาอีกอะ เรื่องแป๊บนึงแป๊บนึงออกไม่ได้ออกก่อน เดี๋ยวมันมาสะทบสะเทือนนะคะ โอ้รถมาเร็วเกินนะ ตอนนี้ว่าจะรีบหยิบไปนะคะ ตอนนี้เริ่มมาแล้วแป๊บนึง ขอหลบก่อน ประตูม่วงจำได้ว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้ เพราะว่า ไม่รู้มันอยู่ไหนหรอกค่ะ แต่ว่าเพิ่งเล่นอะ ต้องรีบไปก่อน ก่อนที่มันจะมาเป็นฝูงเป็นมุม นี่ไง กดเย่เซฟด้วย โอ้เสียงอะไรบูหูย เราจะรอดไหมครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยตุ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 ยเย่ อ๋อเขาให้โดดที่มันเป็น ไม่ได้หายใจเลย พูดยังไงไม่ได้หายใจเลย โอ้ยแหลกแหลก ขออภัยด้วยนะคะที่เครื่องแหลกนิดนึง ขออภัยที่เครื่องแหลกนะคะ ขอมองบนก่อน จะได้ไม่แหลกเนาะ โอ้ตายตายตายซวยซวยตายเลยทุกคนตายเลยอ่ะ มันจะทำยังไงให้มันไม่ตายวะเนี่ย โดดอันนี้ก็ตกอ่ะ แหลกมากเลยเว้ยโอ้สวยสวยแล้ววับ ขึ้นปั้นนี้ทันนะ โอ้ย โอ้ย โอ้เกือบตายเกือบตาย ดีนะขึ้นทันขึ้นทัน รีบกระโดดนะโอ้ไปอีกแล้วมาอีกแล้วทำไงเนี่ยเอาตายเลย คือเขาตัดได้ไหมคะ ไม่ต้องตัดหรอกเพราะว่ามันยากอยู่แล้ว คลิปยาวก็ช่างมันนะคะดูให้จบด้วยเนาะ ก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย ทำตั้งนานนะจะตายอยู่แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ แหลกด้วยอ่ะถ้ามันไม่แหลกเดี๋ยวเล่น เร็วๆเลยแล้วก็แต่อันนี้มันแหลกอ่ะ มันแหลกแล้วว่าแล้วก็ ดึกแล้วด้วยแล้วมาตอนดึกด้วยไง โอ้ตกไม่รู้ว่ามันจะต้องตกอ่ะ อืมถ้าแบบอันง่ายๆมันจะตกใช่ไหมอันยากมันจะไม่ตก โอเคเข้าใจอ่ะ เดี๋ยวจะดูให้มันดีๆกว่านี้นะ รีบไปก่อนที่มันจะแหลกอึ๊บโอ้ โอ้ยตกอีกแล้วอะรีบไปดีกว่ารีบไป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 ขึ้น ไม่ทันอีกแล้วอะไม่ทันนะตัดได้ไหมเนี่ย คลิปยาวเหลือเกิน เออไม่ตัดไม่ต้องตัดหรอกเดี๋ยวข้ามันยากเดี๋ยวตัดนะคะ โอ้ย ขออนุญาตตัดนะคะทุกคน โอเคนะคะก็มาถึงลูกแมวตัวนี้แล้วนะคะกว่าจะมาได้ช่างยากเย็นนะคะ โอเคค่ะไปให้แม่เลย เย้เอาทำไมได้หนึ่งตัว เราให้สองตัวแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมได้หนึ่งอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาต่อเลยค่ะ ตอนนี้น่าจะมาแล้วค่ะมาตรงตัวแล้วแหละว่า ตอนนี้นะคะเรานะคะจะ ไปตรงกลางแมปเพื่อกดตรงนี้กดตรงนี้กดเออเข้ามาได้ทำไมไม่เอาอะกดลูกแมวก็หยิบลูกแมวมาได้นะคะแต่ว่า ไม่ทันไม่ทันจริงๆนะขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน ไปต่อกันเลยตอนนี้นะคะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะคะซึ่งเราก็ต้องหลบด้วยนะคะไม่งั้นมันจะมาได้นะคะ เราจะเข้าไปเลยเออไปกรงลูกแมวเข้ากรงลูกแมวหยิบลูกแมวด้วย ไอ้ตรงกลางนี่ยากสุดแล้วค่ะ เพราะมันมีหมาเฝ้าอ่ะ โอ้โหทำไงดีวะเนี่ย ล่อมัน มันเฝ้าอ่ะ รีบไปรีบไปเลยรีบไปรีบไปไปกันเลยปุ๊บปุ๊บเอือบเอือบ ตุย เลย ว่าแล้วทำมันต้องตุยด้วย เออแล้วว่าคลิป น่าจะยาวเกินไปนะคะ เราไม่ตัดนะคะ ตอนนี้เราขอไม่ตัดนะ เราทำเองบ้างน่าจะได้มั้ง ตอนนี้นะคะเราจะเข้าไป ไปกรงแมวฟับ แล้วก็หยิบแมวขึ้นมาแล้ว แล้วไอ้ตัวนี้มันก็มาด้วย เออโหยากเย็นจริงๆเลยนะคะ ช่างยากจริงๆเลย เรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่มันจะเขมือบเราตายนะ เพราะอันนี้มันวาร์ปไม่ได้ด้วยอ่ะ มันยากอ่ะ เย้ผ่านแล้ว เอาไปเลยลูกคนที่สองของนาย <coughs> เหนื่อยใจนิดหนึ่ง ประตูต่อไปเป็นประตูอะไรกะ ไม่รู้นะคะ ไม่รู้นะเนี่ย อืมแล้วว่าคลิปมันจะยาวเกินไปหรือเปล่า โอ้ย เฮ้ยกรอบสีแดงๆอ่ะ โอเค เห็นเรียบร้อยนะคะว่ามัน อยู่ตรงไหน อุ้ยติดกระแพงสวยแล้วสวยแล้ว โอ้ตุยตุยตุย โอ้ยมันมีห้องน้ำอะไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะ อืม ไม่ได้เข้าไปลืม โอเคนะคะ เราจะตัดไปเป็น อี พี สองแล้วกันนะคะ